ถกกันสนั่นคุ้มไหมกับเงินที่ทุ่มลงไป เปิดเบื้องหลัง CG ตะนาวศรีแฟนละครเสียงแตกเหมือนมีชีวิตจริง เรียกได้ว่างานดีทุกองค์ประกอบและกลายเป็นที่พูดถึงอย่างรอบด้านสำหรับละครตะนาวศรีทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 ทั้งความซับซ้อนที่เป็นเสน่ห์ของการเล่าเรื่องฉากแสงสีที่สวยงาม ความยิ่งใหญ่ของสถานที่และที่สำคัญความสมจริงในด้านการทำกราฟิกและ CG ที่งานนี้ได้คุณณรงค์กรเหล่าศรีศิลป์ Managing Director บริษัทกบาลสายแอนิเมชั่นจำกัด ผู้อยู่เบื้องหลังการทำ CG ทั้งหมด การันตีด้วยรางวัลนาฏราช สาขาออกแบบคอมพิวเตอร์กราฟิก ครั้งที่ 12 13 ผู้รังสรรค์ผลงานในครั้งนี้ แต่กว่าจะได้ออกมาแต่ละชิ้นจะยากแค่ไหน มีบทสัมภาษณ์มาให้อ่านกัน โดยคุณณรงค์กรกล่าวว่า ตอนคุณสถาพรผู้จัดติดต่อมาว่าจะให้ทำ CG ละครตะนาวศรีทำให้ผมนึกถึงตอนเด็กๆ ที่เรานั่งดูการผจญภัยในป่า ที่เต็มไปด้วยอันตรายความลึกลับ การไขปมปริศนาเพื่อค้นหาสมบัติที่ทำให้รู้สึกถึงความท้าทายในการทำละครเรื่องนี้ครับ แล้วก็รู้สึกกดดันถึงความยากในการทำงาน ที่จะต้องทำให้พวกสัตว์ต่างๆ ในเรื่องมีความสมจริง รวมถึงการเคลื่อนไหวของสัตว์ ให้ดูเป็นธรรมชาติ ซึ่งเป็นโจทย์ที่ต้องวางแผนอย่างรัดกุม และทีมงาน CG ที่มากพอเพื่อให้งานออกมาดีที่สุด ส่วนของการออกแบบสัตว์ในละครอย่างเช่นเสือสมิง พี่ถาก็ได้ให้ไกด์ไลน์มาว่าอยากให้ดูไม่เหมือนเสือทั่วไป ทีมงานก็ได้ทำการออกแบบไปให้พี่ถาดูหลาย ๆ แบบ เพื่อหาสิ่งที่ดีที่สุด จนมาลงตัวที่การผสมระหว่างเสือดำและเสือดาว ทีมงานได้แก้ไขให้ผู้กำกับ ปรับแก้จนเป็นเวอร์ชั่นที่ใช้จริง หลังจากนั้นก็นำไปสู่ขั้นตอนใส่การควบคุมในตัวเสือสมิง เพื่อให้ท่าทางต่างๆ ได้ ขั้นตอนนี้ก็เหมือนกับการใส่กระดูกเข้าไปในตัวเสือ